สวัสดีครับ มื้อนี้มาอั่นแหย่ไข่มดแดงกับน้องออโต้ครับดีครับห้างแรกครับอยู่คู่สา อันเป็นต้นหยังบ่รู้ครับผมบ่รู้ชนิดต้น นี่ครับไข่หลายอยู่ ได้ไข่หลาย อยู่หมดเต็มเลย แล้วก็อีกห้างครับอยู่ต้นบักม่วงแถวแถวคู่สาเหมือนกัน เพราะว่าอั่นแถวป่ายางนี่อั่นต้นไม้มันหลายครับ อยู่หน้าต้นไม้มันหลาย มันเลยมีหมดหลายครับ นี่ครับอีกห้างครับ มันอยู่ต่ำได้เอามือแหวกออกเลยครับ มดกัดเต็มเลยครับมดแดง มดแดงเต็มเลย แล้วก็อีกห้างครับ ห้างนี้หลายหลายครับได้ไข่มดแดงหลายหลาย หลายครับครับแถวอันคู่สามีอันห้างมดแดงเต็มเลยครับ อัน มดแดงมันมาลงมากินน้ำในสาครับ มันเลยมีไข่หลายหลายครับ นี่ครับห้างต่อไปครับเฮ็ดบักโดนครับได้ไข่หลายหลายครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับแง่โดนโดนครับแง่โดนโดนจังแล้วก็มาอันเทใส่พระธาตุครับถ่ายแม่มดแดงมันอันออกไปครับ แล้วก็อันทานี่ครับ นี่ครับไข่หลายบ่ครับ แล้วก็อันทาใส่กระคุแล้วก็อันทากลับบ้านครับ นี่ครับ ได้กลับบ้านแล้วครับบ๊ายบายครับ